ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ได้นำเทคนิคนะครับการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับมาติดตั้งเข้าสู่ระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ โดยหลักการและประสบการณ์ของทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับวันนี้นะครับผมขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับผมได้นำรถนะครับ Mercedes-Benz รุ่น อี สองร้อย นะครับมาให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงลำโพง MidRange นะครับผม เดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมจะพามาชมขั้นตอนนะครับและเทคนิคนะครับผมในการติดตั้งเครื่องเสียงและมิติของเสียงนะครับว่าจะเพราะเพียงใดเดี๋ยวตามมาชมช่วงหน้านะครับลูกค้านะครับได้มาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้แจ้งจุดประสงค์นะครับว่าเสียงนะครับทางด้านลำโพงนะครับสี่ด้านนะครับ เสียงไม่มีพลังไม่มีมิตินะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการถอดแผงประตูมานะครับจุดประสงค์นะครับเห็นไหมครับเราได้ดูแล้วครับว่า เนื่องจากลำโพงนะครับของลูกค้าเป็นลำโพงเดิมแตกนะครับเห็นไหมครับเป็นลำโพงกระดาษ นะครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการออกแบบนะครับได้ทำการ ติดตั้ง spacer ใหม่นะครับในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าหลังทำการติดลำโพง MidRange ชุดใหม่ spacer ชุดใหม่แล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปหน้านะครับซาวด์ราชพฤกษ์นะครับวันนี้นะครับได้รับเรื่องมาจากเพื่อนสมาชิกนะครับที่ขับรถ Mercedes-Benz อี สองร้อย คันนี้นะครับว่าเสียงในรถนะครับ ไม่คมชัดเสียงแตกไม่มีมิติทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการตรวจสอบนะครับเราพบปัญหานะครับว่า ลำโพงของลูกค้าของเดิมนะครับเห็นไหมครับว่าขอบ surround นะครับแตกลุ่ยนะครับเนื่องจากเป็นลำโพงกระดาษความยืดหยุ่นตัวนะครับของ center ไม่มีเลยนะครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้ทำ ขอบ spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่า spacer นะครับกับลำโพงตัวใหม่นะครับจะรองรับระบบทำให้เสียงมีมิติแล้วก็วิธีการของเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันในรถเลยนะครับหลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งลำโพง MidRange นะครับชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับว่า เราได้สร้าง spacer ขึ้นมาใหม่แทนตัวเก่านะครับ เพื่อรองรับลำโพง MidRange นะครับ ทำให้ลำโพง MidRange เนี่ยครับมีระบบเสียงที่ดีกับ spacer และอีกส่วนหนึ่งนะครับได้เสริมนะครับ XTraRing เห็นไหมครับ คือการบล็อกเสียงให้สัญญาณเสียงไปห้องผู้โดยสารได้ดีเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเทคนิคมิติของเสียงนะครับว่าจะเพาะขนาดไหน ตามมาฟังกันในรถเลยนะครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งลำโพง MidRange นะครับให้กับรถ Mercedes-Benz อี สองร้อย เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบวิธีเสียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ
ทุกทุกท่านได้ฟังเสียงแล้วใช่ไหมครับว่าเสียงรถคันนี้มีมิติขนาดไหน หลังจากการเปลี่ยนลำโพง MidRange เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับงานติดตั้งดีๆนะครับเหมือนรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับรุ่น อี สองร้อย นะครับมาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับจะมีทีมงานนะครับติดตั้งให้กับท่านงานดีๆแบบนี้นะครับช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ